โอ้โห โอกาสยิงเนี่ย 10-1 นะ โอกาสยิงลิเวอร์พูลเหนือกว่า
อืม
10-1 เลยนะครับสถิติในครึ่งแรก
โอกาสในการยิงประตูในครึ่งเวลาแรกเนี่ยที่ได้ยิงแค่ครั้งเดียวมันเป็นอะไรที่บอกได้ชัดเจนเลยว่าแมนซิตี้จะมีช่วงหนึ่งที่ประมาณนาทีเกือบครึ่งชั่วโมง
25ถึง 30
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงตรงนั้นน่ะมันครองบอลได้ก็จริงแต่มันไม่ได้มีความกดดันอะไรเข้าไปที่กองหลังของลิเวอร์พูลเลย
แถวๆนั้น อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันสังเกตได้เลยว่า ตัวสร้างสรรค์เกมไม่มี นะแล้วก็ ยังมีความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ลิเวอร์พูลในเรื่องของการ pressing เข้าบอลปะทะแล้วก็พยายามที่จะฉวยโอกาสเอาจุดเด่นของตัวมาเล่นในเรื่องของการเล่นลูกโต้กลับ
อ่า อ่า อืม
ซึ่งประตูที่ขึ้นนำก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับในการทิ้งบอลยาวแล้วก็โมซาลาห์เป็นคนสร้างโอกาส
เออ อ่า
ให้ลิเวอร์พูลซึ่ง ชอบตรงที่โมแบบตั้งใจใส่น้ำหนักเลยอะใส่น้ำ
อ่า
อืม
หนักไปผ่านประตูเลยแค่
เสาสอง
tap in มันก็จบ
ก็บอลก็เป็นของลิเวอร์พูลเยอะกว่าชัดเจนนะครับบุกเข้าใส่แล้วก็บีบ
ครับ
pressing แดนบนน่ะได้สวยๆหลายครั้ง นะกดดันคือไม่ได้ปล่อยให้แมนซิตี้เล่นง่ายก็เป็นเกมที่เอาเฉพาะ 45 นาทีแรกเนี่ย ก็ถือว่าถ้าเป็นมวยมันก็ชนะขาดลอยอ่ะ
ขาดลอย